สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่อ่าผมคุณน่านะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ครูปุ๊กนะคะ
ใช่วันนี้อ่าเราก็จะมาเจอคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งนะครับมาเล่าว่าจากคราวที่แล้วเนาะ
อืมที่เรามีไลฟ์กันในเรื่องของการเตรียมพัฒนาการของเด็กในช่วงวัยก่อนวัยรุ่นยังไงใช่ไหมคะช่วง
อ่า อ่า
สิบถึงสิบสาม ขวบ
ใช่ให้ให้เก่งรอบด้านนะครับก็ feedback กระแสมาดีมากเลยมีคำถามเข้ามานะครับพอเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งจากที่เราเห็นจากคราวที่แล้วเนาะมันมีประโยชน์มากๆเลยคำถามหลายๆอันเนาะอยากแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่รู้นะครับก็ทีเนี้ยจะมีไลฟ์ครั้งถัดไปเหมือนกันเราก็เลยอยากเปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ส่งคำถามส่งข้อมูลกันมาก่อน
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะได้สามารถตอบได้ในรายการทุกคนก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะโดยเราจะมี Link ให้สามารถเขียนคำถามได้นะคะ อยู่ใต้โพสต์เลยอะค่ะ
ใช่ครับก็ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนอยากรู้ก็สามารถกรอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่
อืม แล้วก็ในไลฟ์ครั้งถัดไปที่จะถึงในวันอังคารนี้นะคะ ในตอนบ่ายสามเนาะเราจะไลฟ์ในเรื่องหัวข้อของการเตรียมเด็กในช่วงวัยรุ่นตอนต้นก็คือช่วงอายุ
ใช่
สิบสามถึงสิบห้า ปี
ใช่ว่าเตรียมยังไงให้เก่งเตรียมยังไงให้เรียนได้ดีนะครับพร้อมเข้าโรงเรียนท็อปได้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้ก็มาเจอกันได้นะครับที่ไลฟ์ของอังคารที่สามสิบนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาตอบคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตาม channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ